อยากไหล่กว้างต้องดูคลิปนี้จบ เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไหล่กว้างมากขึ้นเพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นท่าที่สุดยอดที่สุดแล้วสำหรับผมในการฝึกกล้ามเนื้อไหล่ข้างนั่นเองนะครับผมดัมเบล side lateral raise แค่ท่าเดียวนะครับผมแต่มันยังมีเทคนิคตรงนั้นก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเรานะครับผมมันเนี่ยจะมี muscle fiber อยู่สอง type ด้วยกันหรือสองชนิดด้วยกันนั่นคือเป็น muscle fiber type หนึ่ง กับ muscle fiber type สอง ผมอธิบายง่ายๆเลยคือกล้ามเนื้อทั้งสอง type เนี่ยมีกันอย่างละครึ่งเลยความหมายก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยตอบสนองต่อการเล่นน้ำหนักที่เยอะ จำนวนครั้งน้อยๆกับจำนวนครั้งเยอะและก็น้ำหนักเบาๆก็คือหมายว่าเราจะเล่นได้ทั้งสองแบบซึ่งจะสามารถที่จะสร้างกล้ามไหล่เนี่ยให้ใหญ่ได้ทั้งเล่นหนักและก็เล่นเบาเลยนะครับผมโดยปกติเนี่ยเราอาจจะเล่นกันแบบเบาๆกันอย่างเดียวครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคมาให้เพื่อนๆนะครับผมที่จะเล่นแบบหนักด้วยควบคู่กับการเล่นแบบเบาๆด้วยนั่นเองนะครับผมเน้นเจาะเจาะที่ไหล่ด้านข้างให้มันแบบ grow up หรือว่าโตได้อย่างเต็มที่เลยเป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมชอบและก็ผมใช้มาตลอดนะครับนั่นคือการเล่นแบบทั้งหนักผสมกับการเล่นแบบเบาๆเอง มาที่แบบแรกนะครับนั่นคือการเล่นแบบหนักๆก่อนนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ control น้ำหนักให้แบบให้ขึ้นมาแบบนิ่มๆได้นะวิธีฝึกนั่นก็คือให้เราเนี่ยยกแบบใช้แรงเหวี่ยงขึ้นมาก่อนนะครับผมแต่เมื่อมันขึ้นสุดแล้วใช่ไหมจังหวะนี้เนี่ยให้เราเนี่ยพยายามเกร็งต้านมันลงมาช้าๆหรือว่าแบบต้านให้มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบช้าแบบนี้นะแต่ว่าแบบต้านเท่าที่จะเป็นไปได้ก็พอนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันได้รับน้ำหนักที่เยอะๆนะครับผมจะไปเน้นในการเล่นแบบเกร็งต้านแทนนั่นเองน้ำหนักที่ผมใช้จะเป็นประมาณยี่สิบปอนด์นะประมาณสิบแปดกิโลนะครับผมค้ำเบาะตัวหนึ่งนะเพื่อที่ให้ยืนได้ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ก้มมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะเล่นในทีละข้างนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักมากเวลาเล่นนะครับให้ใช้แรงเหวี่ยงพาน้ำหนักขึ้นไปเลย แล้วก็พยายามเกร็งต้านตอนลงแทน จำนวนครั้งที่ฝึกเนี่ยให้ฝึกอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบ ครั้งนะครับแล้วแต่ความแข็งแรงของเราเลยนะครับว่าใช้ได้หนักแค่ไหนบางคนอาจจะไม่หนักมากก็เล่นได้ประมาณสิบทีก็เล่นสิบทีนะครับพอเล่นเสร็จปุ๊บก็ไปเล่นอีกข้างหนึ่งนะครับผมเมื่อเล่นสองฝั่งเสร็จแล้วนะครับผมผมจะต่อด้วยการเล่นน้ำหนักเบาทันทีแล้วก็เล่นจนหมดแรงให้ได้จำนวนครั้งเนี่ยประมาณสิบครั้งขึ้นไปนะครับผมน้ำหนักใช้ไม่ต้องเยอะเลยผมใช้ประมาณสิบปอนด์นะครับผมวิธีฝึกของผมก็คือให้เราเนี่ยก้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยครับแล้วก็ยกขึ้นไป แล้วทำให้ไหล่ข้างเราเนี่ยมันได้ทำงานอย่างต่อเนื่องครับทั้งเล่นหนักเสร็จแล้วปุ๊บก็มาต่อการเล่นเบาอีก เนี่ยเล่นแค่นี้ ไหล่ข้างก็ปูดขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้นะสามารถที่จะแก้กล้ามเนื้อหัวไหล่ทั้งสองข้างให้เท่ากันได้ด้วยนะผมแนะนำให้เราเริ่มจากข้างที่ถนัดก่อนอย่างเช่นผมเนี่ยถนัดขวาแล้วรู้สึกว่าข้างขวาเนี่ยมันมันพัฒนาดีกว่าผมจะเริ่มข้างขวาก่อน สิบครั้ง เสร็จปุ๊บจะไปต่อข้างซ้าย พอเราเล่นข้างซ้ายเสร็จแบบหนักเราหยิบ ลูกเล็กหรือน้ำหนักเบาเนี่ยมาเล่นต่อเลยตรงนี้เนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อฝั่งด้านซ้ายเราเนี่ยมันได้ทำงานอย่างต่อเนื่องทั้งๆที่ด้านขวาเนี่ยเมื่อเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันได้พักนะครับผมหมายความว่า tension หรือว่าความเครียดมันจะไปลงที่ไหล่ด้านซ้ายมากกว่าเพราะในไหล่ด้านซ้ายมันก็จะพัฒนาได้ดีขึ้นและเร็วมากกว่าด้านขวานั่นเองก็เทคนิคนี้ก็เพื่อนๆไปใช้เลยแล้วรับรองว่าไหล่ข้างคุณเนี่ยจะพัฒนาได้รวดเร็วมากๆก็เล่นประมาณสัก สี่ถึงห้า เซตก็ได้นะครับต่อวันสัปดาห์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้งแล้วแต่โปรแกรมของเราได้เลยนะครับผมก็เอาไปฝึกกันได้นะครับผม นี่ครับดูว่าผมเล่นไปแค่เซตเดียวเองเห็นไหมไหล่ด้านข้างกว้างขึ้นทันทีนะเพราะมันตอบสนองมากๆทั้งจำนวนครั้งน้อยๆน้ำหนักเยอะๆกับจำนวนครั้งเยอะๆน้ำหนักน้อยๆนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเล่นไหล่มาเนี่ยแล้วไหล่ไม่ค่อยพัฒนาเลยนะครับเอาเทคนิคนี้ไปฝึกนะผมรับรองครับว่าไหล่คุณจะเพิ่มได้แบบดีมากๆแล้วก็กว้างขึ้นมากๆนะครับผมใช้เทคนิคนี้มาตลอดนะครับผมไหล่ผมด้านข้างจึงพัฒนาได้ดีมากๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย